สวัสดีครับ สำหรับใครที่เลี้ยงวัวแล้วมีปัญหา แม่วัวไม่ให้ลูกกินนมหรือว่า แม่วัว เสีย ลูกอยู่ ตัวเดียวนะครับเป็นกำพร้านะครับก็แนะนำนะครับ นมผงสำหรับลูกวัวนะครับตั้งแต่แรกเกิดถึงสามเดือนนะครับ ให้กินทุกวันนะครับเพราะว่าบำรุงเขานะครับเป็น อาหารแทนน้ำนม แม่วัวนะครับตั้งแต่แรกเกิดถึงสามเดือนนะครับก็ผสมน้ำอุ่นนะครับ ให้กินทุกวันนะครับอันนี้ที่ กัปตันเอ็มฟาร์มนะครับก็มี ลูกวัวนะครับ หนึ่งตัวนะครับที่ต้องป้อนนมแบบนี้ทุกวันนะครับ ใครที่สนใจและอยากได้ นมผงนะครับ ก็ inbox มาสอบถามได้ที่ ลิงก์ บนโพสต์ด้านบนได้เลยนะครับนะ ก็ มีแบ่งขายขนาดหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ราคารวมส่งนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีเป็น นมผงที่แทน น้ำนมแม่วัวได้นะครับนะ ใครที่สนใจก็ inbox มาเลยนะครับ เราก็มาให้น้ำนมน้องๆอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ มีชื่อว่าเดนคามิวนะครับก็ขอบคุณนะครับ inbox นะครับสวัสดีครับ